สวัสดีกันด้วยนะครับผมกับเกม Team Fortress 2 นะครับ คือผม X-Shot คือไม่สนุกแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังเล่นอยู่ไหมเล่นอยู่นะ แต่ว่านานๆทีจะเข้าไปเล่นนะครับ ไม่ได้เล่นบ่อยเหมือนแต่ก่อนละ หากันอยู่ไหนวะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย สปายปะเนี่ย อย่านะ เมดิก ดูกันนะครับ โอ้ยิงโดนตัวเอง ค่อยๆถอยครับ เฮ้ย นี่โดนครับ โดนหนึ่งครับ ไหนวะ ชิจะตายเอา เอ้ยเกือบตายเกือบตายตาย เฮ้ยระวังระวัง เดี๋ยวโดนอยู่โดนอยู่ ได้ achievement นะครับ เข้าไปเข้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟ medic ใครวะเนี่ย โดนครับโดน อย่างนี้ไม่ได้ครับ อันนี้อะไรเนี่ย ไปเกิดไหนวะเนี่ย ไม่เดี๋ยว แดงๆนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ตึงครับตึงครับ วินนี้ตึงครับ ไม่โดนว่ะ ว้าแตก โอเคแล้วเดี๋ยวนึง กดตัวอะไรวะมาเปลี่ยนตัวนะครับเราจะเล่นตัวไหนดี สปายเล่นสปายครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น จะค่อยๆออกไปนะครับเราจะ ค่อยๆเนียนสปายนะครับ เดี๋ยว เอาไปทางไหนได้นะครับ ทางไหนได้ปะ เราจะไปทางไหนดีวะ เราวนนะครับวนดีกว่าเด้อ วนดีกว่าวนดีกว่า วนต่อครับวนต่อ ชนะครับโอ้โหสุดยอด ไปด่านไหนดีครับด่านนี้ ก็ได้เป็นด่าน อะไร โอเคครับต่อ โอเคครับแผนที่ถัดไปครับ รอครับรอไป ถ้าเสียงเกมดังก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะ เราจะเล่นตัวอะไรดี ตัวนี้โอเคครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอลดเสียงกัน
Prepare to compete in 60 seconds.
โอเค ประมาณนี้นะครับ ทางไหนครับ ผมไม่ได้เล่นอะไรวะเนี่ย เอ้ยเชี่ยโอ้โห ตาย
Competition begins in 30 seconds.
เอาเฮ้ย
Seconds.
โอเคครับ มา
5, 4,
ผมก็เล่นไม่เก่งนะครับ ก็จะค่อยๆเล่นไป
Mission begins in 60 seconds.
เปลี่ยนเป็นตัว ที่5นะครับ ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยนเป็นสเกลดีกว่าฝั่งนู้นนะครับ
Mission begins in 30 seconds.
ตอนนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ตอนนี้เราเตรียมตัวอยู่ อ๋อ
Mission begins in 10 seconds.
ยิงอะไรครับเนี่ย
5, 4,
หน้าอย่างตลกอะ
2,
มาครับ Let's go บุกครับบุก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  ไอ้เชี่ย น่าเกลียดมากเลยไฟ เป็นตัวนี้ครับสเกล7วิครับ7วิรอไปครับ7วิสวยสวยสวย ก็คือผมก็เล่นไม่เป็น <laughs> ตัวนี้ เนียนๆครับเนียนๆไป ค่อยๆวิ่งครับค่อยๆวิ่ง โอ้ลายตาว่ะ แตกครับหนึ่งแตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง ไอ้เชี่ยโดนไอ้สัตว์อ๋อตาย ไม่มาตัวไหนวะ เป็นตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไหมเดี๋ยวไม่ตัวนี้ดีกว่า ค่าหนึ่งตายหนึ่งครับสกอร์เน่ามาก เป็นตัวฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยว เอ้ยกดผิด จะกดอะไรวะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัส โดนเลย เมื่อกี้จะเจาะยางนะครับลืมไปว่ามันต้องกว่าจะเจาะยางมันได้ก็นานพอสมควรเลย ผมเล่นไม่เป็นนะครับ สปาย จะเป็นตัวนี้มากกว่ามั้ง เป็นตัวที่เล่นระเบิดอะผมถนัดตัวพวกนี้มากกว่า อันนี้ The Bomberman นะครับ ได้เล่นนานแล้วจำไม่ได้ ไป แต่ วิ่งครับวิ่งครับ
Two.
อุ้ยไม่โดนไม่โดน เราจะเป็น ตัวกวาดล้านบ้างดีกว่าค่ะ ไพโล
F1 F1.
พลังขึ้นเต่า ใครมันเปิดไมค์วะ ไม่เราได้เวลาเพิ่มมาไหม อยู่ไหนวะ แล้วระวังให้ดีครับเผื่อเจอ พวก อะไรนะ อู้อู้มาเร็วมาเร็ว สวยครับสวย แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง เออ จำเล่นๆครับจำเล่นๆ หายหมดแล้วครับ เราชนะหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นใช้ได้นะครับ พลังขึ้นเต่าเนี่ย ถ้ามันใช้ได้จริงๆนะครับ คือถ้าใช้ได้จริงๆนะ ผมเคยเอาไปเล่นกับบอทอยู่แล้วทีนี้แบบยังไงวะ กด G อ่ะ พลังขึ้นเต่าตายเฉย แต่ว่าอย่าใช้เลยครับ เล่นจริงไม่ได้ครับ <laughs> ไปเล่นกับเพื่อน เอาไว้กวนตีนเฉย ไหนว่า รอครับ รอไป รอไป ปึ๊บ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 
3, 2, 1.
รอครับ รอ ไปไหนมันมา เฮ้ย เลย แตกแตกแตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง เฮ้ยไม่มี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  หลอนเนี่ยหลอนไปหมดแล้ว ดักจุดเกิดเลยว่ะ เพราะนั้นยังไม่ออกมาเลย บี เอ้ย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  เผาไหม้เว้ย อ้าวตาย โอเค โอเคนะครับ อะไรเนี่ย เอ้ยเป็นทีมแดงไม่ใช่หรอ มันเป็นทีมน้ำเงินวะ โอ้สลับไปทั่ว ไม่สลับไปทั่วเฉยตอนแรกเป็นทีมแดง <laughs> ช่างเถอะ ได้ครับได้หมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวกดผิดเลยวะ กด H เพื่อเปลี่ยนปืนนะจ๊ะ เอ้ย โดนยิงเว้ย จะตายเอา เป็นตัวนี้ดีกว่า มาครับ เล่นเล่นๆครับ เป็นทหารรับจ้างดีกว่า อ้าวกดผิด <laughs> นี่ครับ สมดุลเกมมันต้องอย่างนี้ ต้องมี skill ของแต่ละตัว ไม่ใช่ X shot อะไรไม่รู้ วิ่งไปทั่ว โอ้โห ใครมันบังวะ โดนอยู่ครับ โดนอยู่ แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่ง โอ้ โดนหลอยตูด โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ชิวๆไป ชิวๆไป ทีมเรา มันขี้โกงอะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ทีมแดง ใช่เปล่าวะ ไม่รู้ดิ เมื่อกี้อยู่ทีมแดง ทีมฟ้า ที่ทีมแดง แล้วมันก็สลับ <laughs> สลับไปทั่ว เดี๋ยว แตกหนึ่งสวยพี่สวยครับ แตกหนึ่งสวยพี่สวย ยอยอ เฮ้ย เราต้องใช้ลูกด้วยเหรอ อ๋อ เวลายิงมันจะอันนี้เลยดีกว่า ไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ไอเชี่ย
Yo.
โดนมา
Hello. Yeah.
ใครพูดอะไรนะ
Mission ends in 60 seconds.
ปืนนี้ไม่แรงนะครับ ยุคคลาสสิกเลย ปืนนี้ ค่อยๆวิ่งกระโดดไปครับ Bunny hop นะรู้จักไหม bunny hop bunny hop เออ bunny hop bunny hop โอ้ชนะเว้ย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ